ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะโอเคนะฮะนะฮะก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะวันนี้เราจะมาสอนวิธีเขาเรียกว่าทำ badge นะฮะ badge ที่เป็น badge ผ่านโหมด master ด้วยด้วยตัวที่เป็นคลาสสีม่วงเท่านั้นนะฮะก็เป็น badge ที่ผมน่าจะเคยทำมาแล้วนะฮะแต่ว่าเขาเรียกว่าวิธีเก่าน่าจะไม่ได้แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนวิธีใหม่กันนะสำหรับวิธีเขาเรียกว่า badge ที่ผ่านโหมด master ด้วยตัวสีม่วงซึ่งชื่อ badge ชื่อ badge นะฮะก็คือเป็นชื่อว่า Top อะไรสักอย่างนะ Top Priority Defense นะฮะก็โอเคนะเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเลยนะฮะก็ตัวที่เราใช้นะก็อันนี้เป็นแรงบันดาลใจจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะก็ตัวแรกที่เราใช้นะก็คือ Wizard นะฮะตัวต่อไปนะ Excel นะฮะมีแค่ สอง ตัวนี้เท่านั้นนะฮะก็ใส่มาเลยนะ Wizard กับ Excel นะฮะโอเคนะเดี๋ยวก็จะไปลุยกันเลยนะฮะก็วันนี้นะเราจะมาลุยในด่านเขาเรียกว่าด่านเดิมเลยนะฮะนั่นคือด่าน City นะแล้วก็ในโหมด Master นะฮะแทนที่จะเป็น Apocalypse แบบคลิปที่แล้วเราจะมาลุยในโหมด Master กันนะฮะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้สำหรับเขาเรียกว่าไซต์ที่เราจะใช้แล้วก็ด่านที่เราจะไปโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราก็เริ่มไปกันเลยนะฮะแล้วเข้ามาสู่ map แล้วนะฮะก็ขั้นแรกให้เรามาวาง Wizard อยู่ตรงนี้นะฮะเออเนี่ย ให้มาวาง Wizard อยู่ตรงมุมแบบนี้นะฮะให้ให้ระยะมันคุ้มๆนะ แล้วจากนั้นฮะก็ให้อัปเกรด Wizard นะให้กลายเป็นเลเวลสองเลยนะฮะตอนนี้ฮะก็แค่เก็บเงินนะฮะแล้วก็อัพ Wizard ไปเลเวลสองแค่นั้นฮะเดี๋ยวเราจะปิด auto skip นะแต่เราจะเปิด auto start ไว้นะฮะ เพื่อก็เรียกว่าเป็นความเร็วนะ ซึ่งถ้าเกิดเออวิธีนี้คุณเล่นดีๆนะ คุณก็จะได้ badge เออ speedrun ด้วยนะ คุณจะได้ badge speedrun ก็คือเขาเรียกว่า badge ที่ชนะโหมด master ต่ำกว่า สิบห้า นาทีนะล่าสุดผมลองไปผมชนะในเวลา สิบหก นาทีนะ เดี๋ยวผมจะมาลองรอบนี้อีกรอบนะว่าผมจะเร็วขึ้นหรือเปล่านะฮะ โอเคนะก็ตอนนี้เดี๋ยวจะเตรียมเงิน หกร้อยห้า อัพ Wizard level สองก่อนนะฮะ โอเคนะตอนนี้ Wizard แล้วก็เป็นเลเวลสองเรียบร้อยนะฮะก็ damage แปดนะฮะก็ตอนนี้สามารถต้านได้ยัน wave ประมาณ wave สิบสี่ เลยนะสามารถอยู่ได้สบายๆแล้วนะสำหรับ Wizard ในตอนนี้ฮะก็เดี๋ยวเราก็จะเตรียมเงินพันห้าเช่นเคยนะเพื่อทำการวาง Excel นะฮะก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะ หลังจากนี้นะหลังจากนี้เหมือนคลิปที่แล้วแบบเป๊ะๆนะฮะเราแค่จะวาง Excel แค่นั้นแหละ ก็เดี๋ยวเราก็เก็บเงินพันห้าเลยนะฮะ โอเคแล้วก็พันห้าชุดแรกมาแล้วนะฮะก็อย่างเดิมเลยนะเราจะมาวาง Excel ตรงมุมนี้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรอเงินอีกพันห้านะฮะเพื่อที่จะวาง Excel ตรงมุมนี้อีกมุมหนึ่งนะแล้วก็หลังจากนี้ก็คือทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะฮะก็ถ้าเกิดใครไม่รู้ไม่ดูคลิปนี้เลยผมก็จะอธิบายนะว่าผมทำยังไงนะ โอเคแล้วก็ ตอนนี้ก็รออย่างเดียวเลยนะรอเงินพันห้าเพื่อวาง Excel อีกตัวหนึ่งนะก็คือ Excel มันจะ เขาเรียกว่าต้องการจะใช้ Excel ต้องมี สอง ตัวขึ้นไปที่จะสามารถเปิดใช้ได้นะ โอเคนะตอนนี้เราก็มีพันห้าเรียบร้อยนะก็วาง Excel แบบนี้นะฮะก็ต้องวางตรงๆด้วยนะเกิดเบี้ยวนี่คือเกมจบเลยนะโอเคนะก็หลังจากนี้นะก็เออผมจะเปิด auto skip เลยนะฮะให้มันเร็วๆนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำเหมือนเดิมนะคือให้มาวาง Excel นะฮะ วาง Excel เรียกว่าศูนย์นะไม่ต้องอัปเกรดเลยนะฮะต่อต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะผมจะต่อหลังอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อกันไปจนสุดนู่นเลยนะฮะโอเคแล้วก็ประมาณนี้นะก็นี่ผมก็จะรอเงินพันห้าแล้วก็มาวาง Excel ต่อแบบนี้นะฮะ แล้วจากนั้นนะผมก็จะถ้าเกิดมันหันเข้าเข้าเข้าหาเองแบบนี้นะฮะก็ให้กดเปลี่ยนเป้าหมายของ Excel นะฮะ นี่ฮะก็ให้ทุกตัวนะหันไปทางเออหันไปทางตัวนี้เท่านั้นนะฮะก็ให้ไปรวมมันอยู่ตรงนี้ตัวเดียวนะฮะก็ ให้เขาเรียกว่า หันหน้าไปแบบนี้เท่านั้นถ้าเกิดใครเคยดูเขาเรียกว่าวิธีทำแบบ too easy ก็น่าจะเข้าใจดีนะฮะ โอเคแล้วก็วางมานะฮะถ้าเกิดมันไม่หันหน้าเข้าหาเองไม่ไม่หันหน้าเข้าหาเองก็ไม่ต้องเปลี่ยนเป้าหมายนะถ้าเกิดเออวางแล้วมันหันเข้าหาเองเนี่ยก็ให้เปลี่ยนเป้าหมายของ Accel นะฮะ โอเคแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะวางให้สุดเขาเรียกว่าสุดตรงกำแพงนี้เลยนะฮะก็เป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งการต่อ Accel ก็ต้องใจเย็นๆนะอย่าอย่าเขาเรียกว่าอย่ารีบต่อนะฮะก็ให้สังเกตก่อนนะว่าถ้าเกิดระวังแล้วมีตัวอะไรหันกันหน้ากลับมาหรือเปล่านะฮะก็ให้เออถ้าเกิดหันหน้ากลับมาก็เปลี่ยนเป้าหมายแบบช้าๆนะถ้าเกิดไปเร็วๆมันจะ เออถ้าเกิดเออไปเร็วๆก็คือไม่สังเกตทุกตัวเนี่ยมันอาจจะมีตัวไหนตัวหนึ่งที่หันหน้าเข้าหาเองอยู่แล้วเรามองไม่เห็นนะแล้วถ้าเกิดมันมีหลายๆตัวแล้วเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่ามันตัวไหนนะตัวไหนที่ที่ทำให้มันหันหน้านะมันก็จะทำให้มันยุ่งไปหมดนะฮะก็ให้เออใจเย็นๆนะแล้วก็สังเกตดีๆนะว่ามีตัวอะไรหันหน้ามาหรือเปล่านะเวลาวางนะแล้วถ้าเกิดมีหันมาก็เปลี่ยนเป้าหมายแค่นั้นแหละโอเคแล้วก็วันนี้เราจะวางสุดกำแพงตามที่บอกเลยนะฮะ โอเคนะก็ตอนนี้เราก็ได้ Accel ครบเขาเรียกว่าตรงกำแพงนี้มาแล้วนะก็ต่อแถวยาวเลยนะก็ตอนนี้ถ้าหลังจากนี้ก็ให้เราอัปเกรดตัวตรงหัวแถวตรงนี้นะให้กลายเป็นเลเวลห้านะฮะ ก็หลักการจะทำงานของ Accel นะผมเคยอธิบายไปในอัปเดตแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นผมยังใช้ Accel ไม่เป็นนะฮะก็คือว่า Accel นะฮะมันจะถ้าเกิดตัวนี้มี damage แต่ว่าสมมุติตัวนี้ damage ห้าสิบเนี่ยแล้วถ้าเกิดตัวนี้ damage สามเนี่ยมันจะรวมกันนะกลายเป็นห้าสิบสามนะก็ต่อหนึ่งสายนะฮะซึ่งก็หมายความว่าการที่เราต่อสายรวมๆมันแบบนี้นะฮะก็ ทำให้หนึ่งตัวนะฮะถ้าเกิดเราอัปเกรดเลเวลห้าสำหรับ Accel ตรงหัวแถวตรงนี้แล้วนะฮะถ้าเกิดหมายความว่าหนึ่งตัวของ Accel ที่อยู่แถวๆที่อยู่ตรงนี้นะหนึ่งตัวจะมีห้าสิบ damage นะฮะแล้วก็ดูสิฮะมันมีกี่ตัวนะฮะก็รวมๆกันไปก็ damage เยอะมากๆเลยนะฮะ ก็ตอนนี้นะก็สุ่มง่ายๆนะก็คือให้มาอัพ Accel นะให้กลายเป็นเลเวลห้าสำหรับหัวแถวตรงนี้นะฮะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้ผมก็จะรอเงินอัพเลเวลห้าไปเลยนะฮะ โอเคนะตอนนี้ก็ได้ Accel Level ห้ามาเรียบร้อยนะฮะสำหรับเออตรงหัวแถวตรงนี้นะฮะแล้วหลังจากนี้นะก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะก็คือให้มาวาง Accel ต่ออีกแถวหนึ่งนะเราจะมาอยู่แถวซ้ายอย่างนี้นะฮะก็ แล้วก็ทำให้มันหันหน้าไปทางนู้นให้หมดนะฮะก็ตาม ตามแบบเหมือนแถวแรกเลยนะฮะก็คือ ทำให้มันหันหน้าไปรวมกันให้หมดนะฮะก็เดี๋ยวเราจะทำสามแถวนะฮะก็คือ เป็นแถวซ้ายนะแล้วก็แถวขวาแล้วก็ เอ้ยแถวซ้ายแถวกลางแล้วก็แถวขวาตรงนี้อีกแถวหนึ่งนะก็เป็นสามแถวพอดีนะก็เป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็จะต่อไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะก็คือต้องต่อแบบใจเย็นๆนะให้ดูว่ามันหันมาไปหาตัวอะไรหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเออมันหันไปแล้วเราเออไม่สังเกตเนี่ยแล้วเรารีบไปวางตัวใหม่เนี่ยเราก็จะงงนะว่ามันว่าตัวไหนมันหันหน้าเข้าตัวไหนกันแน่นะฮะ โอเคนะตอนนี้เราก็ต่อคารา Excel เสร็จมาสามแถวเรียบร้อยนะฮะก็ตอนนี้นะไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ตอนนี้ให้ทุกคนเออ เอ เอฟ เค เลยนะฮะก็คือแบบว่า ยืนรอยืนรอบอสออกมาเลยนะไม่มีอะไรเรียบร้อยนะฮะจบจบเกมนะร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ โอเคนะก็เพราะว่า damage เราค่อนข้างจะเยอะมากนะก็คือ เออ Excel ตัวนี้มี damage ห้าสิบไปรวมกับตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ damage ห้าสิบสามนะก็เท่ากับว่าหนึ่งสายมีห้าสิบสาม damage นะฮะ แล้วก็มีมีเออกี่สายก็ไม่รู้นะนี่มันมันกี่ตัวเนี่ย หนึ่งตัวเท่าเท่ากับหนึ่งเท่ากับหนึ่งสายนะฮะก็สายละห้าสิบนะถือว่าแรงมากๆนะฮะโอเคแล้วก็ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็แค่รอต่อไปเรื่อยๆนะฮะรอบอสออกมาเลยนะฮะ โอเคนะตอนนี้บอสก็มาเรียบร้อยนะสำหรับเออเขาเรียกว่าเดี๋ยว สำหรับ Mastiff Boy นะฮะติดเกาะนะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ตอนนี้ก็แค่รอมันเดินอย่างเดียวเลยนะสำหรับบอสนะฮะรอเดินเข้ามาในสายแล้วก็บอสก็ต้องตายแน่นอนนะฮะ เพราะว่าเลือดมันเลือดมันค่อนข้างจะน้อยนะ โอเคนะก็เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็กำลังโดนเขาเรียกว่าโดนสายช็อตอย่างประมาณนะฮะก็ เรียบร้อยนะเลือดเหลือห้าหมื่นแล้วนะฮะแล้วก็กำลังจะตายในเร็วๆนี้นะฮะโอเคนะเรียบร้อยหายไปเลยนะฮะ โอเคแล้วก็ใช้เวลาเกือบต่ำกว่าสิบห้านาทีนะเราเราก็เรียกว่าช้าไปแค่สิบ ยี่สิบสองวินะฮะก็โอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวก็จะกลับไปสู่หน้าล็อบบี้กันเลยดีกว่านะฮะแล้วก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ easy เลยนะถ้าเกิดเออเราได้ลง Excel เรียบร้อยนะโอเคแล้วก็ สามารถไปทำตามมาได้สำหรับวิธีนี้นะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะก็ลืมกดไลค์ subscribe และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ